นี่มาเบิ่งผักหวานข่อยโอ้ย สู้บ่ได้แล้วมั้งนี่ น้องเอ้ย แต่ก็แตกยอดอยู่เด้แต่สิสู้บ่นี่ถ้าฝนมาโอ้ตายตายตาย แถวนี้บ่ค่อยรอดดอกผักหวาน พาพาย่างเบิ่งผักหวาน จักหน่อย สายน้ำยังเหลืออยู่เด้แต่บ่ได้มีบ่มีแต่ว่าบ่ได้เปิดน้ำใส่จักเทื่อบ่มีน้ำ เบิ่งโอ้ย เอางัวมาล่ามอยู่นี่งัวควายเขาก็มา ย่ำ นี่ สิรอดบ่เนี่ย ผักหวานเนี่ย แต่เขาก็แตกยอดอยู่นี่ แตกยอดอยู่ แต่ก็แล้งแรงโพด ถ้าเทวดามาโปรดอยู่ นี่ ก็ถือว่างามเลยครับนี่ แล้งอยู่ครับแต่ว่างามเด้ผักหวานเนาะเขาทนแล้งเด้ ใบงามอยู่ นี่เบิ่งเด้ ใบสดชื่นเลยครับถึงสิแล้งอากาศร้อนสี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสามองศาเสมอครับ อยู่นี่ นี่ครับ ทนแล้งนะครับนี่ระยะปลูก อาจสิดูแลยากจักหน่อยแรกๆงัวควายมาล่ามไว้นี่ก็ มันขึ้นมายำเนาะ งามอยู่ครับ นี่นะพี่น้อง ต้นนี้งามที่สุดแล้วเนี่ย นี่ครับ หนึ่งผักหวานยามแลงครับ นี่ อันนี้นี่มาปลูกสองรอบเลยนี่ รอบแรกนี่ต้นนี้ครับ อันนี้มาปลูกทีหลัง งามอยู่เลยครับ อากาศสี่สิบสอง สี่สิบสามองศาแทบเสมอเลย ว่าได้ บ่มีระบบน้ำ นี่ เขา นี่มะขามเทศเป็นพี่เลี้ยงครับ แต่กินหน่วยแต่ปีแรกสองปีแรก บ่มีน้ำบ่มีหยังก็บ่ได้กินดอก มันต้องอาศัยน้ำจักหน่อยเนาะ ปลูกไว้ให้เป็นพี่เลี้ยงผักหวานครับ หมู่เขาบ่เข้าใจว่าเขาปลูกปลูกเอามาปลูกหยังหนามว่าซั่นโอ้ เนาะ อันนี้ส่วนหนึ่งครับอันนี้ฝั่งนี้ เป็นต้นประดู่ของพ่อเพิ่นเอามาปลูกครับ อืมคะน้า คะน้ากินได้คะน้าทองคำเนาะ ผักหวานนี่เป็นการทดลองครับสุดแรกเลยเอามาปลูก กลับมาเบิ่งฝั่งนี้ครับ นี่ผักหวาน เอ้ย ต้นแดงเนาะ ต้นแดงนี่น่าจะเข้าปีที่สี่ปีนี้ มิถุนายนนี่เข้าปีที่สี่แล้วครับ นี่แถวนี้โอ้ปลูกยังบ่ขึ้นเลย บักเขียบข่อยไปแล้วนี่สิเบิ่งติล่ะ ต้นประดู่ครับ บ่มีน้ำบ่มีหยังครับ ก็เลยเหลือส่ำนี้แหละ ปลูกมางัวควายแหน่ ที่มีปลูกแถวนี้นี่เป็นผักหวานหมดเดะ แต่ว่าบ่รอดพี่เลี้ยงเขาบ่มีพี่เลี้ยงเขาตายเขาก็ตายไปนำนี่ครับ นี่มะขามเทศเนาะมันยังเขาปลูกมะขามเทศ นี่ครับปลูกเหตุผลที่เอามาปลูกนี่แหละครับ เขาผักหวาน นี่คือบ่มีการให้น้ำเลยครับนี่ นี่ครับเขาแตกยอดงามนะพี่น้อง นี่ครับเบิ่งติละต้นสูงประมาณเมตรหนึ่งครับบ่มีระบบน้ำครับท่อนี่เฮ็ดไว้ว่าสิเอาไว้ทันเอาน้ำมาใส่เป็นทางลัดเนาะได้มากอกใส่เทื่อเดียวปีที่แล้ว <laughs> นี่ครับงามนะครับพี่น้องนี่เขามีพี่เลี้ยงครับนี่เบิ่งนี่ต้นนี้เปิดมึงใบเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งมึงไม้งามขนาดป๊าดผมบ่ได้มาเบิ่งปีเดือนหนึ่งงามอยู่เด้นี่ป๊าดเออโอ้นี่นี่โอ้บ่ได้รดน้ำบ่ได้หยังครับว่าแต่เขามีพี่เลี้ยงครับนี่พี่เลี้ยงก็คือมะขามเทศครับ นี่เห็นบ่เขามีฮ่มมีพี่เลี้ยงครับมะขามเทศนี่เป็นดีที่สุดถือกับผักหวานแล้วผมว่าบ่ได้รดน้ำเลยอันนั้นรดอันนี้ยังรอดแน่อยู่นี่นี่ครับอันนี้น่าจะเป็นใบน้อยเนาะเป็นใบเล็กที่เอามาปลูกปลูกปีแรกเลยนี่ครับสี่ปีแล้วนี่ครับปล่อยอยู่ในป่าสิแหละผักหวานโอ้กิ่งไม้บ่ได้เบิ่งครับเดือนที่แล้วผมก็บ่ได้เบิ่งมานี่ดอกปลูกทิ่มไว้โอ้ยอดงามอยู่เด้ อืมใส่ท่อไว้แต่ว่า ก็ว่าสิมาปลูกใหม่อยู่บ่ทันได้ปลูกเดี๋ยวปีนี้อาจจะมาลงใหม่อยู่ บ่รอดหลายเลยครับเพราะว่ามันแล้งบ่มีร่มบ่มีพี่เลี้ยง นี่แถวนี้ บ่เหลือ โอ้ตัวนี้รอดเสยอ่ะ นี่งามอยู่เดะป๊าบ่ได้เบิ่งบ่เห็นบ่เคยได้มาเลาะเบิ่งโดน โอ้สุดยอดเลย แรงๆนะครับ เบิ่งติล่ะพี่น้อง อยู่ซี่เด้ แต่ว่าเขาสองข้างเขาจะมี มะขามเทศครับมะขามเทศพี่เลี้ยงเขา มันน่ะรากเขาสิ เบื้องต้นเด้อ พี่น้อง โอ้ ส่ำโป้มือเลยครับ ถือว่ารอดครับผ่านแท้เลยแบบนี้ นี่ ต้องมาตัดหัก ตัดกิ่งให้เขาแตกใหม่ครับ ให้ฝนรอฝนก่อน นี่ครับ สวยงามอยู่เด้ มันละก็รอดแหน่บ่รอดแหน่ธรรมดาแหละ สิผ่าน ตีนงัวตีนควายได้เนาะ ไสสิแล้งเนาะเพราะว่าปลูกแบบ บ่ได้รดน้ำบ่ได้หยังบ่มีระบบน้ำมันมีแต่ใส่แต่ปีแรกปีแรกเลยเทื่อเดียว ปีเดียว เรื่องหลังจากนั้นมา บ่ได้ใส่น้ำเลยครับเฮ็ดไว้อยู่แต่กรอกน้ำเทื่อเดียวนี่ท่อนี่ ตอนนี้มีพี่เลี้ยงแล้วเดี๋ยวผมจะปีนี้จะมาลงใหม่ครับ เพาะไว้แล้ว นี่ครับ พู้นตะกี้ใส่น้ำอยู่พู้นเนาะ ต้องต่อแล่นท่อมาพี้เนาะเพราะว่ายามแล้งมา ก็บ่มีคนเบิ่งให้ มีแม่มาตักน้ำรดให้แหน่ เป็นบางเทื่อ ซุมื้อเลามาบ่ได้ บ่ไหวแล้วครับ ส่วนเป็นป่าไผ่ครับ มีไผ่บงหวาน ไผ่บงหวานบ่ทันได้กินจักเทื่อพี่น้อง เห็นแต่ว่าปลูกไว้ ปล่อยมันถิ้มไว้ซื่อออกมาก็บ่ค่อยบ่ได้กินดอก อืม เป็นไผ่บงหวานอันนี้ไผ่กิมซุงครับ เฮ้ยออกแล้วนี่ ขนาดฝนบ่ตกเดะนี่ยังออก ตัวตัวนี้ยาวแล้ว โอ้ สวนใบไผ่ ผมปลูกบางเทื่อผมก็ต้องการนี่แหละครับต้องการใบเขาก็ว่าสิเอา ดินนี่ไปเป็นดินปลูก ดินเพาะต้นไม้เนาะ นี่ครับ มันก็ร่มรื่นเดะ สละที่นาจักหน่อยหนึ่ง ให้เราเฮ็ดได้หลายอย่างนะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ